สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกคุณ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ใบแรกคุณได้ Ten of Michael ก็คือสิบดาบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันได้จบลงไปแล้วนะคะ แล้วตอนนี้คุณเป็นอิสระแล้ว คุณถูกปลดปล่อยแล้ว โอกาสใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น โอกาสใหม่ๆที่จะทำให้คุณมีความสุข ให้ปล่อยวางและทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง เรื่องบางเรื่อง มันอาจจะจบไปแล้ว จบไปแล้วก็คือหมดเวรหมดกรรม <laughs> ต่อกัน ต่อเรื่องนั้นแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ Ace of Ariel หนึ่งเหรียญ อ่า เห็นไหม การเริ่มต้นใหม่ It's your lucky day. New resource of money, time or support. A change in job or promotion. บางคนนะคะอาจจะได้งานใหม่ อาจจะได้งานใหม่ หรือว่าอาจจะได้ตำแหน่งใหม่ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย หรืออาจจะเป็นในรูปแบบของของขวัญ หรือเงินทองอะไรอย่างนี้ ช่วงนี้ก็ใกล้ตรุษจีนเนาะ บางคน บางคนมีเชื้อสายอะไรอย่างเงี้ย อาจจะได้แบบอั่งเปาอะไรจากผู้หลักผู้ใหญ่ อืม ก็มีนะคะ โชคดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ สิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุข โอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆก็ได้นะ <laughs> Eight of Gabriel แปดไม้นะคะ การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว บอกแล้วมันจบแล้ว บางสิ่งบางอย่างมันจบ มันถึงทางสุดของมันแล้วอะนะคะ คุณเข้าสู่เฟสใหม่แล้ว คุณเริ่มต้นใหม่แล้ว แล้วเริ่มต้น เหมือนแบบพลิกหน้ามือหลังมืออย่างนี้เลย เพราะว่าพอมันจบแล้ว ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความเศร้าโศกอะไรเนี่ย มันก็หมดไปแล้ว ต่อไป พอคุณปล่อยวางตรงนี้ได้ปุ๊บ พลังงานคุณเปลี่ยนทันที เปลี่ยนแบบรวดเร็วด้วย ไปเร็วมากนะคะ แล้วก็อาจจะมีการติดต่อสื่อสาร อาจจะมีการติดต่อสื่อสารจากใครหรืออะไร ถ้าพูดถึงในเรื่องของงานเนี่ย ใครไปสมัครงานไว้เนี่ย อาจจะได้รับการติดต่อมานะคะ ใครมองหางานที่แบบว่างานที่คุณใฝ่ฝัน งานที่คุณรอคอย งานที่คุณอยากทำอะไรอย่างเงี้ย อาจจะได้รับการติดต่อ อาจจะได้รับการเซ็นสัญญาอะไรแบบนี้ อืม หรือโปรเจกต์อะไรที่คุณแบบไปเสนอเอาไว้อะไรเงี้ย อาจจะได้รับการพิจารณาสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การติดต่อที่ที่เป็นเรื่องดีๆ หรืออาจจะเป็นการติดต่อจากคนที่คุณรอคอยก็ได้ ใครจะไปรู้ Page of Ariel เด็กถือเหรียญ An excellent opportunity will be offered to you, scholarship or the pursuit of education, time to get to work. เด็กถือเหรียญ โอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จริงๆด้วย เส้นทางใหม่ๆของคุณ คนใหม่ๆที่จะเข้ามา หรือว่างานใหม่ โอกาสใหม่ๆ ที่มันจะนำทางให้คุณไปสู่ความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความสุข ถ้าเป็นงานใหม่ ในเรื่องของงานใหม่ โอกาสใหม่ๆ มันจะพาคุณไปสู่ความมั่นคงในอนาคต เป็นงานใหม่ที่ดี ทำแล้วดี ทำแล้วรุ่งเรือง ดีกว่าที่เดิม ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าใครที่อยู่ในช่วงที่เปลี่ยนงาน และถ้าใครในอยู่อยู่ในช่วงที่เปลี่ยนแฟน <laughs> แฟนใหม่ คนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย เข้ามาแล้วแบบ คนที่คุณจะคบคนใหม่เนี่ยนะ มีความเป็นไปได้ว่าจะคบกันแบบจริงจัง เพราะว่าไพ่เหรียญมันคือความจริงจัง มันคือความมั่นคง ถึงมันจะเป็นแค่เด็กถือเหรียญ เพราะมันเป็นแค่ช่วงเริ่มต้น แต่ก็มีแนวโน้มที่ดีเหมือนกัน อืม มีแนวโน้มที่ดี มีความ มีความตั้งใจที่อยากจะคบหาแบบจริงจัง ไม่ได้แบบว่าเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ ฉาบฉวยอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะได้ทุนนะคะสำหรับน้องๆวัยเรียน ใครที่ขอทุนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะได้ทุน บางคนได้ทุนไปเรียนต่อไกลๆ อาจจะไปได้ไกลถึงต่างประเทศเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าแปดไม้นะคะ การเดินทางทางอากาศทางไกล เขาพูดถึง scholarship โอกาสดีๆ ในการศึกษาในการเรียนรู้ เรื่องการศึกษาก็เด่น Knight of Ariel ไพ่เหรียญคุณออกมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ได้อัศวินเหรียญอีกแล้วนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องความรักก็อย่างที่บอกคนคนนี้ เขาเข้ามาด้วยการเป็นไพ่เหรียญ ความสัมพันธ์มันอาจจะไปแบบช้าๆนะ แต่ว่าช้าแต่ชัวร์นะคะ เห็นไหมเริ่มจากหนึ่งเหรียญมาก่อนเลยนะ แล้วก็แบบ เด็กถือเหรียญแล้วก็มาอัศวินเหรียญ เหมือนมันมี step อะค่ะ มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่า มั่นอกมั่นใจได้ trustworthy trustworthy นะคะ understanding devoted funny คือไว้เนื้อเชื่อใจได้ reliable เชื่อถือได้ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ จิตใจดีนะคะ The Empress อืม ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ถ้าใครที่เคยเป็นแบบ เป็นตัวสำรอง หรือว่า มี เคยเป็น choice เคยเป็นตัวเลือกของใครมาก่อน มันจบแล้วนะ ไม่มีอีกแล้วนะ คราวนี้คุณเป็นหนึ่งเดียวแล้วนะ คุณจะได้เป็นหนึ่งเดียวของใครบางคน คนที่จะเข้ามาหาคุณ เขาจะเข้ามาแบบจริงจัง แล้วคุณจะเป็น The Empress ของเขา เป็นคนคนเดียว เขาจะทุ่มเทให้กับคุณคนเดียว มันอาจจะไม่ได้แบบรวดเร็วแบบ วูบวาบ อะไรมากมาย แต่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ช้าๆแต่ชัวร์ จริงจังและมั่นคง แล้วก็จะแบบมีความสุข มีความอิ่มเอม มีความสุขทางใจนะคะ อืม คุณจะได้รับการดูแล ได้รับการปกป้อง ได้รับการทนุถนอม Knight of Ariel คือพอพูดถึงเรื่องความรักมันก็มาทางทางนี้เลยนะคะ ไพ่มันก็ออกมาแบบ ทางนี้เลย Knight of Raphael เนี่ยก็คือเป็น อัศวินถ้วย อัศวินถ้วย คนที่จะเข้ามามอบความรักให้กับคุณ นอกจากจะมีความจริงจังจริงใจแล้ว เขายังมีความรักมีความโรแมนติก มาด้วย <laughs> คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณแบบใจสั่นหวั่นไหว เขาเป็นคนตอนแรกเออผู้อ่านบอกแล้วใช่ไหม เขาคนนี้เป็นคนที่แบบใจดีจิตใจดีใช่ไหม นอกจากจิตใจดีแล้วรูปร่างหน้าตายังดีด้วย คือมีบุคลิกดีดูดีนะคะ ออกแนวน่ารักอะ ออกแนวน่ารัก ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อืม ยิ้มแล้วโลกสดใส แล้วก็มีความโรแมนติกด้วย ว้าว ปิดท้ายด้วย The Emperor ได้ทั้ง The Empress แล้วก็ The Emperor เลย แสดงว่า คู่เป็นคู่ของคุณเลย คนเนี้ย คู่แบบ คู่แท้ เป็นคู่ที่ จะมาช่วยส่งเสริมกันและกัน ให้กลายเป็น The Empress และ The Emperor เป็นคู่กัน ส่งเสริมกัน นำพากันไปสู่ สิ่งดีๆ ชีวิตดีๆ คือดวงจะส่งเสริมกันนะคะ ส่งเสริมกัน แล้วก็ พอได้รักกัน ได้เจอกัน เขาก็จะทำให้คุณดีขึ้น คุณก็จะทำให้เขาดีขึ้น แล้วก็ไม่ใช่ดีขึ้นแค่เรื่องของนิสัยใจคอ อะไรแบบนี้นะ แต่ทั้งเรื่องของการงานการเงิน ทัศนคติทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นดีขึ้น เนี่ยเป็นไพ่ที่แบบที่สุดแล้ว ฝ่ายหญิงก็คือ The Empress ฝ่ายชายก็คือ The Emperor คือที่สุดแล้ว ความรักครั้งนี้คือดีมากนะคะ และไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะได้สุขสมหวังเป็น The Empress ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะเป็น The Emperor ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้มีความมั่นคง แข็งแกร่ง ดวงคุณใหญ่อยู่เหมือนกันนะ อืม ดูไปแล้ว ดูไปแล้ว และเรื่องร้ายๆมันจบสิ้นแล้ว มันจบตั้งแต่ใบแรกแล้วนะคะ อะไรที่มันจบแล้วคุณก็ปล่อยให้มันจบไปเถอะ เพราะว่าเฟสใหม่ในชีวิตของคุณเนี่ย มันดีมากๆ สิ่งที่ดีงาม กำลังรอคอยคุณอยู่ อย่ามัวยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดี ปล่อยมันทิ้งไปนะคะ โอเค ก็ยินดีด้วยนะ แล้วก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ